มากค่ะ และสำหรับภาพที่คุณพงศทัศน์ได้นำเสนอไปก็คงจะแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในเชิงความมั่นคงของจีนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและย่อมแสดงถึงเขี้ยวเล็บของกองกำลังปลดปล่อยประชาชนหรือ พี แอล เอ ของจีนโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ไต้หวันได้เห็นภาพเหล่านี้ก็คงจะยิ่งไม่สบายใจเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่มีรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไต้หวันออกมาบอกว่าจีนอาจจะรุกรานหรือว่าบุกไต้หวันได้ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นได้ ติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐเตโชติอัศนีค่ะ
กระทรวงกลาโหมไต้หวันออกแถลงการระบุว่าเครื่องบินรบจีน สิบหก ลำ บินเหนือเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันเมื่อวันอาทิตย์ หลัง ผู้แทนจาก
So our visits should be considered.
สหภาพยุโรปเสร็จสิ้นการเยือนไต้หวันครั้ง
We have very strong differences between us, but we
แรกในช่วงสัปดาห์ที่ ผ่านมา ก่อนหน้านี้จีนส่งเครื่องบินรบบินบนน่านน้ำไต้หวันเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำภายใน ห้า วันช่วงวันชาติจีน ส่งผลให้ความคุกรุ่นระหว่างจีนและไต้หวันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจุดยืนของไต้หวันคือไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งทางการทหารกับจีน แต่จากการสัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ไช่อิงเหวินยอมรับเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปี ว่ามีทหารสหรัฐประจำการอยู่ในไต้หวันจริง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
A hundred to two hundred rounds per minute.
สหรัฐผ่านร่าง กฎหมายความสัมพันธ์กับไต้หวัน ระบุว่า
These armored vehicles and are able to cross water obstacles, which is villages, and also educate.
สหรัฐต้อง ให้ความช่วยเหลือไต้หวันในการปกป้องตัว เอง ภาพของทหารสหรัฐที่ซ้อมรบคู่กับทหารไต้หวัน รวมไปถึงการขายอาวุธให้กับไต้หวัน จึงเป็นเครื่องยืนยันคำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดน
With Xi about Taiwan. We agree we will abide by
ว่าความ สัมพันธ์ของสหรัฐและไต้หวันไม่เคยเปลี่ยนแปลง
the Taiwan Agreement. That's where we are.
การย้ำสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันและสหรัฐยิ่งทำให้จีนไม่พอใจ
正发生剧烈的变化，威权主义的。
我们敦促美方切实恪守一个中国原则
หวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนย้ำว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน
和中美三个联合公报的规定，
และขอให้สหรัฐยึดมั่นในหลักการจีนเดียว
在台湾问题上谨言慎行。
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชาวฮ่องกงประท้วงต่อต้านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ปล่อยคลิปวิดีโอซ้อมปราบปรามผู้ชุมนุมความยาว สาม นาทีลงในสื่อสังคมออนไลน์ จากนั้นมีภาพถ่ายกองกำลังตำรวจและยานยนต์หุ้มเกราะนับร้อยคัน จอดอยู่ห่างจากพรมแดนฮ่องกงไม่กี่กิโลเมตร ทางการจีนระบุว่าเป็นเพียงการเคลื่อนย้ายกำลังพลเพื่อฝึกซ้อมสำหรับฉลองวันชาติจีนเท่านั้น กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและทันสมัยมากที่สุดในโลก ภายในแบ่งออกเป็นห้าฝ่าย ได้แก่กองทัพอากาศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก และเพิ่งผลิตเครื่องบินรบ เจ ยี่สิบ เครื่องบินรบสองที่นั่งรุ่นแรกของโลกออกมาได้สำเร็จ กองทัพเรือที่มีเรือรบมากที่สุดในโลกกว่า สามร้อยห้าสิบ ลำ กองทัพบกที่มีกำลังพลมากที่สุดในโลก กองกำลังสนับสนุนยุทธศาสตร์ ดูแลภารกิจด้านอวกาศและความมั่นคงทางไซเบอร์
分工的不同。
รวมถึงหน่วยขีปนาวุธยุทธศาสตร์ ที่มีขีปนาวุธข้ามทวีปอย่าง ซี เอส เอส สี่ และตงเฟิง สี่สิบเอ็ด ที่สามารถยิงได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร สัปดาห์ที่ผ่านมา หน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐ คาดการณ์ว่าจีนอาจมีขีปนาวุธ หนึ่งพัน ลูก ภายในอีก เก้า ปีข้างหน้า มากกว่าที่สหรัฐเคยคาดการณ์ไว้กว่า สองจุดห้า เท่า
习近平边走边看，不时驻足询问。
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
在地面突击系统装备前上九九A 坦克，
มองว่าการปฏิรูปกองทัพให้มีความทันสมัยและแข็งแกร่ง
这是我国自主研制的新一代主战坦克。
คือหนึ่งในความฝันของจีน โดยมีเป้าหมายว่าจะสามารถปฏิรูปกองทัพได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด และกลายเป็นกองทัพชั้นนำของโลกภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง
在火力打。
กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนกำลังจะครบรอบ หนึ่งร้อย ปีในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งในเป้าหมายสำคัญครั้งนี้คือการเจรจาให้ไต้หวันยอมแพ้ และป้องกันการแทรกแซงจากกองทัพสหรัฐ
是祖国统一的最大障碍。
เกมการเมืองระหว่างมหาอำนาจครั้งนี้จึงอาจเป็นเกมระยะยาว เพื่อให้จีนได้พิสูจน์ว่าจีนจะไม่ยอมเสียดินแดนไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี ไทย พี บี เอส รายงาน